สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็FC ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับมี โครงสยามนะครับ จะมาทำเป็นแปนล้อนกนะครับ ก็ เบรก ไม่อยู่ด้วยครับ แล้วก็ทำเบรกให้ด้วย แล้วก็ จะให้มันดูภายในนะครับว่า มันจะประมาณไหนนะครับ ก็เจ้าของสั่งไว้ว่าถ้าสลิงอะไรไม่ดีให้เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสยามนะครับ NC พัดบวกนะครับ ยังไม่ใช่พัด X นะครับ ตัวนี้ก่อนพัด X นะครับ นะครับนี่คือปัญหาหลักๆนะครับ ที่ว่า จุดอ่อนของมันนะครับ สยามนะครับ คือ น็อตประกับล้อตัวนี้นะครับ มันชอบขาดนะครับบางทีอย่างเราใช้มานานนะครับเพลามันสึกบ้างอะไรบ้างนะครับ มันจะหลวมนะครับหลวมแล้วคราวนี้ พอเวลาน็อตมันหลวมปุ๊บนี่มันก็จะขาดนะครับ คือเหมือนเป็นล้อมันให้ตัวได้นะครับ ก็ การรื้อนะครับก็พอลำบากพอได้นะครับ ก็คือต้องรื้อเครื่องลงหมดทุกอย่างเลยนะครับ ก็วันนี้จะเป็นงานโครงนะครับ เพราะว่า ส่วนมาก จะเป็นงานเครื่องซะเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีกันมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ เครื่องนะครับถ้าใครสนใจสเต็ปจะอัพแบบไหนนะครับ ก็ทักมาหาได้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ 0873127989 นะครับ นี่นะครับผมก็ ตอนนี้ก็รื้อออกมาหมดแล้วนะครับสำหรับโครงสยามตัวนี้นะครับ ก็เมื่อกี้ผมก็ได้โทรไปหาเจ้าของรถแล้วนะครับ ก็ บอกเขาว่า ลูกปืนเม็ดลูกปืนตัวนี้จะเปลี่ยนเลยหรือเปล่านะครับ เขาบอกให้เปลี่ยนได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเม็ดกลมตัวนี้มันไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะใส่เม็ดนอนไปนะครับ แล้วก็มันเริ่มคอนๆแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็อย่างสมมติท่านใดนะครับ ที่หาซื้อไม่ได้นะครับสำหรับลูกปืนเม็ดนอนนะครับ ก็ทักมาหาผมได้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ ผมจะใช้ของ NTN นะครับ แต่ตอนนี้ของมันขาดนะครับ ของมันขาดแล้วก็หาซื้อไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นมาใช้ของโกโย่หรือ NSK ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับคอนแล้วนะครับนี่ งแงกงแงก แล้วก็ลูกปืน เพาบุเล่เดียวคนนะครับ นี่นะครับ ก็หลักๆเลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ประมาณ3ตับนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้สอง ตับนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตับหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะไปกลึงเพลานะครับ ไปกลึงเพลาตอนนี้คือ ล้างร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ยซีลเซิร์นเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ผมเดี๋ยวมันไปรั่วนะครับ เพราะว่านี่นะครับดูซีลสภาพนะครับ ไม่ไหวนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก็อย่างสมมตินะครับท่านใดที่ว่าเกียร์ชอบหลุดนะครับ ให้ดูก้ามปูนะครับนี่นะครับ แกนนะครับแกนตัวนี้กับรูก้ามปูนะครับ ถ้าเกิดมันหลวมหรือว่ามันเรามือกดแล้วก็มันเข้าง่ายเกินนะครับ อย่างนี้ ใช้ไม่ได้นะครับผมบอกเลยนะครับนี่กดมันต้องแน่นอย่างนี้นะครับมันต้องมาขยับเลยนะครับ คือถ้ามันหลวมปุ๊บนี่มันจะเด้งออกเองนะครับพวกนี้นะครับมันจะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเองได้นะครับ นี่นะครับ แกนนี่ก็ไม่แพงนะครับ แกนไม่แพงแล้วก็ก้ามปูนี่ก็400-500 บาทนะครับประมาณนะครับ เปลี่ยนไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่คุ้มกับค่าที่ว่าเฟืองเราจะเสียเราจะบิ่นนะครับนี่นะครับต้องแน่นนะครับ มือต้องกดไม่ไหวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูเพลารถนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นเพลา ลูกปืนแน่นนะครับจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแปนสยามนะครับเอ้ยไม่ใช่แปนสยามแปนนกนะครับนี่ เนี่ยมีสต็อกไว้นะครับ แปนนก สองตัวนี้นะครับ แล้วก็จะกึงใส่แทนเป็นประกับล้อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมกึงเสร็จเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ นะครับผม ตอนนี้ผมก็กึงเพลาเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นแปนนกนะครับแล้วก็ น็อตแล้วก็ มีปลาเกนนะครับนี่ปลาเกนมีเป็นชุดแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ทักหาได้นะครับ ก็ลูกปืนนะครับอันนี้จะเป็นลูกปืนบนนะครับ เป็น เบอร์อะไรนะ6305นะครับจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ ไอตัวนี้เป็น เม็ดนอน NF 304นะครับสองตับ นะครับนี่นะครับ น้องริมนะครับ เกลียว แล้วก็ นี่ของเดิมเขาก็นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะดูดลูกปืนเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนเก่านะครับของเจ้าของเขานะครับ ก็มันคอนนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นลูกปืนใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเข้าไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนของใหม่เข้าไปแล้วนะครับ แน่นนะครับแน่นนะครับนี่ คือหลักๆนะครับลูกปืนตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกปืน ตัวนี้นะครับที่ว่า จะคอนนะครับนี่ จะอาจจะแตกได้นะครับ เราเปลี่ยนไปเลยนะครับถอดออกมาแล้วนะครับถ้าของใครยังเป็นเม็ดกลมนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เริ่มที่ว่าจะทากาวแล้วนะครับจะแปะปะเก็นแล้วก็จะประกบฝาข้างนะครับ นี่ลูกปืนตัวนี้ตัวหนึ่ง ก็เช็คความเรียบร้อยให้ดีนะครับทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ ก็ ทำใส่เป็นเกียร์ว่างทั้งหมดนะครับ คือโครงเขาสภาพตัวนี้สภาพถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าดีมากนะครับข้างในนะครับ เฟืองแทบจะไม่มีรอยตำหนิอะไรเลยนะครับ ก็เป็นรถมือเดียวนะครับเจ้าของย่ำเองนะครับ คนเดียวเลย แล้วก็ให้มาดูเครื่องเขานิดนึงนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่มีการล็อกคันเร่งเลยนะครับนี่ ไม่ให้เร่งเกินนะครับเดี๋ยวเอาไม่อยู่นะครับนี่ โอ้โห ตอนนี้เป็น140 DI นะครับ เป็นรุ่นไหนเนี่ย เป็นรุ่น RT 140พัดบวกนะครับ เดี๋ยว เอ๊ะมันมีงูเข้าไปเมื่อกี้ มันออกไปยังเนี่ย
งูก็เห็นทหาร
เหรอ
มันจะเหมือนฟังใช่ไหม
แม่ กูจะเป็นงูดิมันจะประกัดเขาอีก ที่จะอยู่
หมามครับหมาม
ผมจะทาแค่ด้านเดียวนะครับ เผื่อเวลาลื้อคราวหน้านะครับมันจะได้ไม่เยิ้มไม่ขาดนะครับเพราะว่าทาฝั่งเดียวก็อยู่นะครับไม่ทาก็อยู่ แต่ที่ทาเนี่ยคือเหมือนทาเพื่อที่จะไม่ให้ปลาเกนมันดิ้นหนีนะครับตอนเวลาเราใส่นะครับ ปลาเกนผมก็มีขายนะครับผมจะมีเป็นชุดเลยนะครับครบทุกชิ้นนะครับนี่นะครับ มี ปลาเกนโครงนะครับปลาเกนโมเล่นะครับแล้วก็ ปลาเกนคันเกียร์แล้วก็มีปลาเกนเพาเบรกด้วยนะครับนี่ ฉีกเลยทำมือฉีก ตอนนี้ทำโอสักหน่อยนะครับพอดีเครื่องมันเข้ามาเยอะนะครับนี่นะครับนี่ อีก3ตัวนะครับแล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับของลุงที่อยู่ยะลานะครับ แล้วก็นู่น TF85 นะครับแล้วก็นู่น TF120 ก็ตอนนี้เร่งให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวก็ไปก็ตามคิวนะครับเพราะว่า ใคร ที่เอามาซ่อมเขาก็อยากจะได้ไวๆนะครับคือเหมือนจะไปใช้งานนะครับ โอเคเดี๋ยว ย้ายเครื่องตัวนี้นะครับ8แรงนะครับคือเจ้าของเขาจะไปทำเองนะครับแต่ว่า คือ ไอ้นี่มันหลวมนะครับลูกปืนนะครับ ลูกปืนข้อมันหลวมก็มาให้ผมเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็พอกนะครับพอกบ่านะครับ บ่าตัวนี้ก็รับพอกนะครับ ใครสนใจก็ส่งมาได้นะครับ แล้วเขาเปลี่ยนลูกปืนด้วยนะครับลูกปืนมันจะมีทั้งหมด3ตับนะครับทั้งเครื่องนะครับ มันจะไม่มี balance หน้านะครับไอ้ตัว80นะตัวนี้นะครับนี่นะครับ มีรูใส่แต่ว่า ไม่มีบ่ารับลูกปืนนะครับนี่นะครับ จะเป็นรูไปเฉย ตัวนี้มีแค่นี้เองนะครับ ก็คือของเดิมของลุงเขามัน เป็นประกับล้อนะครับบางทีเขาเบื่อบางทีน็อตมันชอบขาดนะครับคือมันเป็นจุดอ่อนของสยามนะครับนี่นะครับ มันจะเป็นน็อตประกับ4ตัวนะครับนี่นะครับ อย่างเวลาเพลามันเริ่มสึกปุ๊บนะครับมันจะเขวอะนะครับดูนะครับมันจะเป็นร่องเลยนะครับ มันจะกินเป็นร่องเลยนะครับรอยมันบิดนี่นะครับ ถึงน็อตขนาดไหนก็เอาไม่อยู่นะครับ ขาดหมดนะครับ ก็คือเอามาแปลงเป็นดุมล้อนกไปเลยนะครับจบเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยรอบนี้ครับใช้ยาวๆเลยนะครับ ไปไหม จัดระเบียบนิดนึงโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตประกบฝาแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ประกบเสร็จแล้วนะครับ ก็ กำลังจะใส่นะครับตอนนี้เดี๋ยวซินนะครับซินจะต้องใส่เป็นอันดับสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวใส่น็อตอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ซินใส่เพลาแปนล้อนะครับ เป็นเสร็จพิธีนะครับ ก็ ไอ้ฝาตัวนี้นะครับเนี่ยฝาเหล็กหล่อเนี่ยนะครับ ถ้าของใครมีปัญหานะครับหรือว่าโครงเป็นตัวธรรมดาที่ว่าไม่ใช่เป็น FCD แบบนี้นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดนะครับ คำว่า FCD นะครับนี่นะครับ นี่นะครับตาช้างนะครับที่เขาหากันเล่นกันอยู่นะครับ คือตัวนี้มันจะมารับประกันเสื้อนะครับไม่ต้องกลัวแตกนะครับ มันจะมีตัวนี้ดามนะครับนี่นะครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าไอตัวที่ว่ามันเป็นก่อนหน้านี้มันจะไม่มีอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ พอยตัวนี้มันน่าจะเป็นหล่อเหนียวพิเศษนะครับ ไม่แตกแต่ของใครมีปัญหานะครับ สั่งผมได้นะครับ มีนะครับตัวนี้นะครับราคา 2,900 นะครับต่อข้างนะครับต่อแบะนะครับ ของใหม่เป็นของพัด X นะครับ SCI SIC อะไรเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับที่มันจะไม่ได้เป็น FCD แบบนี้นะครับ ไอตัวนั้นจะเป็นพัด X เลย ถ้าใครสนใจก็มีขายนะครับ ทักมาได้นะครับ ค่าส่งออกเองนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับ นะครับผมใส่ซินเข้าไปแล้วนะครับตัวหนึ่งนะครับ เป็นซินใหม่นะครับ ผมจะเปลี่ยนให้ทั้งสองข้างนะครับพอถอดทุกครั้งผมจะเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวไปรั่วที่หลังมันจะมีปัญหาขี้เกียจถอดอีกนะครับ เดี๋ยวก็มันจะมีซีลกันหญ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ซีลกันหญ้า นะครับ เขาใส่กุมไว้อย่างเดียวนะครับมันจะมีบทบาทไม่มากนะครับ มันเป็นตัวซีลกันหญ้านะครับกันที่ว่าจะไป กัดซีลตัวในนะครับแค่นี้เอง ขออนุญาตประกอบแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับผม ก็ จะขอให้ดูเบรกให้ด้วยนะครับนี่นะครับดูสภาพนะครับ คือมันกินเป็นร่องเลยนะครับ ก็คือวิธีการถอดนะครับจานเบรกนะครับมันจะมีกิ๊บล็อกตัวหนึ่งนะครับถอดกิ๊บปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับผม แล้วก็มาดูครับเบรกนะครับ โอ้โห มันสีจน มันเป็นร่องเลยนะครับนี่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม เพราะว่ารถคันนี้มันวิ่งล้อยางด้วยนะครับมันพอดีมันต้องมีเบรกด้วยนะครับ ถ้ามันมีเบรกปุ๊บนี่มันอันตรายนะครับ แล้วก็เป็นล้อนะครับนี่ก็ขันเสร็จหมดแล้วนะครับพร้อมที่จะ ใส่ล้อนะครับผม นี่นะครับ โอเคเดี๋ยว ผมไปเอาจานเบรกแป๊บนึงนะครับ นะครับผมตอนนี้ผมก็รื้อแผ่นคลัตช์ออกมาเช็คนะครับ มาเช็คดูว่าสภาพมันเป็นอย่างไรนะครับว่าจะพอไปไหวหรือเปล่า ก็โอเคนะครับถือว่าสภาพดีนะครับ ดูเหมือนจะแผ่นคลัตช์ยังจะไม่ใหม่อยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะประกอบไปเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ นะครับตอนนี้ก็ใส่หางแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลัง ย้ำน็อตนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ ล้ออีกข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะยกพลิก ตั้งแล้วก็ใส่เครื่องเหมือนเดิมนะครับ ก็หางรุ่นนี้นะครับ มันจะหนักนะครับ ยกหนักมากนะครับ มันจะหนักกว่าไอหาง รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้หางมันจะเบากว่านะครับ ตอนเรายกนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นรุ่นหนึ่งเดียวนะครับนี่นะครับ อันนี้เครื่องรถผมเองนะครับเป็น NC นะครับ131นะครับ เป็นคัดคู่นะครับ เป็นหางกลมนะครับ ผมไอ้ตัวนี้มันจะเบากว่านะครับ ตัวรถนะครับ เดี๋ยวจะบอกไว้เลยนะครับ ก็ถ้าเป็นหางรุ่นทรงหางพัดเอ็กแบบนี้นะครับ มันจะหนักนะครับ ช่วงหางนะครับ มันจะหนานะครับผม <coughs> เดี๋ยวน็อตนะครับน็อตล้อนะครับเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์21ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าน็อต มันเป็นเบอร์19นะครับของเดิมนะครับคราวนี้เวลาเราใส่เข้าไปแล้วนะครับ หัวมันลอดนะครับ มันหมุนตามได้นะครับ เพราะว่าแปนมันเป็นน็อตเบอร์21นะครับ เนี่ยแปนล็อกนะครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนให้มันพอดีกันนะครับ กับพอดีน็อตมันหมดนะครับกลางคืนนะครับปัญหาซื้อไม่ได้ครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อันนี้ขันประคองไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ใส่เสร็จจะถ่ายดูอีกทีนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำเบรกให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนจานเบรก นะครับ แล้วก็ผ้าเบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ว่า มันจะใช้ได้หรือไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ต้องหามุมกล้องก่อนนะครับ เพราะว่า คนเดียวนะครับ นะครับผมเดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ ว่าเบรกดีนะครับใช้ได้ เกียร์3นะครับ
เฟอร์นิเจอร์ก็ดัง อ่ะนะครับ ก็เฟอร์นิเจอร์เยอะก็จะดังประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ ที่จะมาทำแปลนล้อแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ 087 312 นะครับ 7989 นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ